กฎหมายว่าไปนะครับถ้าสมมติว่ามีการ ถ้าบอกให้เพิกถอนก็เพิกถอนแล้วไงต่อ ก็ต้องว่าตามกฎหมายอีกนะเพิกถอนแล้วใครจะเป็นเจ้าของที่ จะเป็นวัดไหมแล้ววัดจะเอายังไง มันก็จะชดเชยความเสียหายผู้ซื้อโดยบริสุทธิ์อย่างไร
คนบอกว่าเดี๋ยวภูมิใจไทยก็จะโดนเอาคืนเรื่องเขากระโดงท่านมองยังไงฮะตรงนี้
ก็ทุกอย่างเป็นตามกฎหมายฮะ เราจะมาบอกว่าคนนั้นคือพรรคกันคนนี้คือพวกกันไม่ได้ แล้วว่าตามกฎหมาย
จะไม่กระทบความสัมพันธ์ใช่ไหมฮะจะไม่กระทบความสัมพันธ์สอง
ส่วนตัวท่านทักษิณตั้งข้อสังเกตไหมคะว่า
คือ
พรรคใช่ไหมครับท่าน
งี้ สังคมเนี่ยนะเขามีกติกาทุกอย่าง เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันโดยไม่ขัดแย้งกันถ้าทุกคนยึดกติกามันก็จบ นะถ้ากติกามีอย่างนี้ทุกคนทำตามกติกาอย่างนี้มันก็จบไม่มีอะไรถ้าคนบอกว่าผมไม่ยอมปฏิบัติตามกติกา มันก็จะมีปัญหากัน
วันที่ไปตีกอล์ฟกับท่านอนุทินได้คุยเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ส่วนตัวท่านทักษิณตั้งข้อสังเกตไหมคะว่ามีการเซ็นแค่ 2วันเองก่อนที่ท่านชาดาจะหมดวาระหมดตำแหน่งมีการเซ็น
ไม่ได้คุยครับ
แค่2วันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไร จะกี่วันก็ไม่เป็นไร ถ้ากฎหมายมันให้อำนาจเขาเซ็นก็เซ็นได้ ไม่มีปัญหา
คือกี่ปีกี่รัฐบาลที่เขาดำเนินการมาตั้งแต่
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ในฐานะ เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ผมว่าจะได้จบสักทีเอาไงก็เอาคาราคาซังน่ารำคาญ
สมมติถ้าโอนไปจริงๆท่านทำยังไงอะคะ
ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย เอาหลักการมันคือมันหนึ่ง ถ้าเป็นของกรมที่ดินกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหาย ที่รับโอนเนี่ยไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็ถ้าเป็นของวัดวัดก็ถามว่าวัดจะชดเชยความเสียหายหรือวัดจะให้เช่าต่อก็มีแค่นั้น
แบบนี้ถือว่าท่านเคลียร์ท่านถือว่าจบไปโดยปริยายเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นมีเลย นี่คนเรานะ คนเราเนี่ยถ้ารักษากติกาแล้วไม่ยึดติดอะไรเนี่ยไม่ยาก จะไปยึดติด
แสดงว่าเรื่องนี้เตรียมทางออกไว้แล้วใช่ไหมครับ
มันทุกอย่างมันไปตามกติกาไงของสิทธิของผู้เสียหายมีอะไรบ้างก็ว่ากันไป ก็ในเมื่อทางรัฐจะใช้อำนาจตรงนี้ผู้เสียหายก็ มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายก็เป็นเรื่องปกติไม่เห็นมีอะไรเลย
ท่านทักษิณคะหนูขออนุญาต
มอง